อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และวิดีโอใหม่ๆ จากทาง Channel กราบสวัสดีเพื่อนๆ ชาว Pes Mobile ทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม SnopPop Channel ในเกม Pes Mobile 2021 กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสกับการเปิดแพ็คเกลือแบบนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางโคนามิก็ได้อัปเดตแพ็ค Club Selection เข้ามาถึง 2 แพ็คด้วยกัน ผมต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับว่าแพ็ค Club Selection ของวันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆไม่เปิดเนี่ยถือว่าพลาดเลยนะครับ และก่อนที่เราจะเปิดแพ็คเนี่ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้พวกเราด้วยนะครับ โอเคเราเข้าไปรับชมกันที่แพ็คแรกเลยดีกว่า เป็น Club Selection ของ Liverpool นะครับ มีตัวไหนน่าสนใจในแพ็คนี้บ้าง เราเข้าไปรับชมกันเลย โอเค เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับโมเมดซาร่าอยู่ในตำแหน่ง RWF พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 97 ตัวนี้เนี่ยเกมบุกโหดมากๆเลยนะครับนะแล้วก็เร็วครองบอลดี แล้วก็ยิงคมด้วยนะสำหรับคนที่เป็นสาวกของลิเวอร์พูลเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับแพ็คนี้
Okay.
แล้วก็ยังเอาตัวนักเตะเนี่ยไปลงแข่ง eFootball Match ก็ได้นะครับ ของอาทิตย์นี้เนี่ยก็ยังเป็นลิเวอร์พูลกับแมนซีเหมือนกันนะ โอเค ไปกันที่ตัวต่อไปเลย มานี่นะครับอยู่ในตำแหน่ง LWF พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 95 ตัวนี้เนี่ย speed เนี่ยเร็วมากๆเลยนะครับครองบอลดีด้วย balance ดีด้วย แล้วก็ยิงคมยิงดีนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นรอง top pack นะครับของแพ็คนี้นั่นเอง โอเค ไปกันที่ตัวต่อไปเลยอาริซงเบเกอร์นะครับอยู่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูพลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 94 รอบนี้เนี่ยจับบอลไม่มั่นเหมือนเคยแล้วนะครับ ก็ค่าพลังการจับบอลกับเคลียร์บอลเนี่ยไม่เต็ม 99 แล้วนะรอบนี้ แต่ว่าอีก 3 ค่าพลังที่เหลือเนี่ยก็เต็ม 99 ทุกช่องเหมือนเดิมนะครับ โอเค ถ้าใครได้ไปก็ภาคนี้จะพลังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ โอเค ไปกันที่ตัวต่อไปเลยโรเบร์ตสันนะครับอยู่ในตำแหน่ง LB พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 95 ตัวนี้เนี่ยค่า stamina เยอะมากนะครับ วิ่งได้ทั้งเกมแน่นอน เติมเกมรุกดีนะครับ แล้วก็จ่ายบอลแบบโยนบอลเนี่ยแม่นมากๆเลยนะครับ โอเค ไปกันที่ตัวต่อไปเลยไฮเดอร์สันนะครับ หรือว่าเป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลนั่นเองนะ ก็อยู่ในตำแหน่ง CMF พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 94 ตัวนี้เนี่ย ขยันมากเลยนะครับ เกมรับดีแล้วก็จ่ายบอลเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลย โอเค ไปกันที่ตัวต่อไปไวนาดุมนะครับ อยู่ในตำแหน่ง CMF พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 93 ตัวเนี้ยค่อนข้างเร็วนะครับ จ่ายบอลสั้นดีนะ แล้วก็ครองบอลดี แล้วก็มีค่า stamina เยอะนั่นเองนะครับ ก็วิ่งได้ทั้งเกมเหมือนกันตัวนี้ โอเค ไปกันที่ตัวต่อไปนะครับ มาติบอยู่ในตำแหน่ง CB พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 93ตัวนี้เนี่ยเกมรับดีมากเลยนะครับจ่ายบอลสั้นยาวดี แล้วก็ลูกโหม่งลูกกลางอากาศเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ โอเคไปกันที่ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปิดแพ็คนะครับเคอร์ติสโจนนะครับอยู่ในตำแหน่ง LWF พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 93 ตัวนี้มาเป็นบอลทองเนาะแล้วก็เร็วนะครับครองบอลดีแล้วก็ balance ดีด้วยตัวนี้ โอเคเราไปเปิดแพ็คของลิเวอร์พูลกันเลยดีกว่า มาลุ้นไปพร้อมกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้ตัว top แพ็คของแพ็คนี้หรือเปล่า จัดไปครับผมแพ็คแรกของลิเวอร์พูล วันนี้เนี่ยโดนหวยกินไปแล้ว นะครับ ก็ไม่รู้ว่าในนี้เนี่ยจะเกลือเหมือนหวยหรือเปล่า มาแล้วครับ โอ้โหอลิซงเบเกอร์นะครับผมก็ ถือว่าตัวนี้ก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่าก็ พลังต่ำกว่าเวอร์ชั่นที่แล้วเนาะ ก็ต้องรับสภาพนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ลิเวอร์พูลก็ ยังโชว์ฟอร์มไม่ดีพอนะครับ โอเคก็ได้ ผู้รักษาประตูมาแล้ว 1 คน โอเค ถ้าแพ็คนี้นะครับได้ซาร่านะมาเน่แล้วก็โรเบร์ตสันเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ ก็จะเป็น 3 ตัวนี้นะที่จะเป็น top แพ็คกับรอง top นะครับ ได้มาสักตัวหนึ่งเนี่ยถือว่าไม่เกลือแล้วแพ็คนี้โอเค จัดไปครับผม มับเขาให้เฮ้ยโอ้สีผิว เข้มๆแบบนี้เขาคือ มาเน่ครับผมโอ้โห แม่ คนนี้แหละสุดยอดเลยนะครับ ได้มาแล้วครับผมรอง top 1ตัว ก็ถือว่าไม่เกลือแล้วนะแพ็คนี้ แต่ว่าถ้าได้ซาร่ามาอีกสักตัวหนึ่งนี่จะดีมากๆเลยนะครับ โอเค อ่ะจัดไปครับผมแพ็คสุดท้ายของลิเวอร์พูลนะ จะเกลืออีกหรือเปล่าตัวนี้ เกลือหรือไม่ โรเบร์ตสันออกหรือเปล่า ขาวๆมาเลย ถ้าขาวๆมานี่ชัดเลยครับผมไม่ขาวนะครับ ซ้ำหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคไม่ซ้ำนะครับ ได้เป็นไวนาดุมมานะครับผม แพ็คนี้นะครับก็อาจจะขัดใจเด็กหงนิดนึงนะ เพราะว่าพลังนักเตะแต่ละคนเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวรอให้ ทางลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มกลับมาจัดก่อนนะครับ ก็ รอลุ้นกันต่อไปนะครับ
Okay.
และแล้วเราก็มาถึงไฮไลท์ของวันนี้นะครับ โอ้โห นี่ผมบอกเลยว่าแพ็คนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะ เพื่อนๆต้องเปิดนะครับ ถ้ามีทองเนี่ยผมแนะนำเลยนะ มีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง เราเข้าไปดูในแพ็คกันเลยดีกว่า ไปเริ่มกันที่ตัวแรกของแพ็คนี้เลยดีกว่า ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น top แพ็คเลยนะครับ เดอะบรอยนะครับมาอีกแล้วมาบ่อยมาถี่และก็เก่งทุกเวอร์ชันนะครับอยู่ในตำแหน่ง AMF พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 97 นะครับผมตัวนี้เนี่ยจ่ายบอลโคตรเทพนะครับครองบอลดีมากๆแล้วก็ปั่นสวยด้วยนะตัวนี้ถือว่าครบครันนะครับสำหรับกองกลางเลยนะตัวนี้โอเคไปกันที่ตัวต่อไปเอเดสันนะครับอยู่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูพลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 94 ตัวนี้เนี่ยพลังในฐานะผู้รักษาประตูเต็ม 99 ทุกช่องแล้วก็แถมยิงแรงมาอีก 99 นะครับโอ้โหถือว่า ก็ดีเลยนะถ้าใครได้ไปโอเคไปกันที่ตัวต่อไปนะครับกาเบรียลเจซุสนะครับอยู่ในตำแหน่ง CF พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 96 ตัวนี้เนี่ย balance ดีจะจัดเลยนะครับยิงคมจบสกอร์ดีครองบอลดีแล้วก็มี เรื่องความเร็วเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่ครบๆเลยนะตัวนี้ไปกันที่ตัวต่อไปมาเลสนะครับอยู่ในตำแหน่ง RWF พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 94 ตัวนี้เนี่ยครองบอลเทพสุดๆเลยนะตัวนี้จ่ายบอลสั้นบอลยาวดีนะครับแล้วก็ speed ดีนะครับปั่นสวยด้วยตัวนี้ ผมบอกเลยนะครับแพ็คนี้เนี่ยพลังไม่ต่ำกว่า 94 แน่นอนทุกตัวโอเคไปกันที่ตัวต่อไปครับเจ้าคันเซโลนะครับอยู่ในตำแหน่ง RB พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 94 เหมือนกันตัวนี้เนี่ยเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็จ่ายบอลดีอึดวิ่งได้ทั้งเกมแน่นอนนะครับตัวนี้ โอเค ไปกันที่ตัวต่อไปนะครับโรดรีนะครับอยู่ในตำแหน่ง DMF พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 96 ตัวนี้เนี่ยเกมรับดีนะครับจ่ายบอลสั้นบอลยาวแบบเทพๆเลยนะตัวนี้แล้วก็ปะทะดีนะครับผม ก็ถ้าใครขาดตัวกลางรับไปนะครับก็ตัวนี้เลยนะครับผมตอบโจทย์แน่นอนโอเคไปกันที่ตัวต่อไปนะครับลูเบน ดิอาสนะครับอยู่ในตำแหน่ง CB พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 95 ตัวนี้เนี่ยกดดันคู่ต่อสู้ดีนะครับปะทะดีเกมรับดีมากๆนะครับลูกโหม่งลูกกลางอากาศดีนะครับเอาเป็นว่าดีนะครับผมจบนะครับผมตัวนี้โอเคไปกันที่ตัวสุดท้ายก่อนเปิดแพ็คนะครับโฟเดนนะครับอยู่ในตำแหน่ง CMF พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 95 ตัวนี้เนี่ยครองบอลเนี่ยคือดีสุดนะครับผมบอกเลยเร็วด้วย balance ดีด้วยนะครับแล้วก็จ่ายบอลได้ดีด้วยนะตัวนี้ถือว่าถ้าใครได้ไปก็พลังอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่า stat สูงจริงๆนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมเราเข้าไปเปิดกันเลยดีกว่าแพ็คนี้เนี่ยเราจะต้องได้ top pack เท่านั้นเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมเกลือมาทั้งวันเลยครับผม ตั้งแต่แพ็คลิเวอร์พูลเนี่ยก็ได้ตัวไม่ดีมานะครับมาลุ้นไปพร้อมกันตัวแรกของเรา มาเข้าให้ เดอะบอยหรือเปล่าเดอะบอยทีเจหรือเปล่าไม่น่าใช่แล้วครับผมโอ้โห ลูเบนดิอาสนะครับก็ <laughs> ห่างจากเดอะบอยไปไกลเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกลือของแพ็คนี้นะครับ แต่ว่าพลังโดยรวมเนี่ยถือว่าสูงนะครับ สามารถจับไปเล่นกองหลังได้นะครับ โอเค เราไปเปิดแพ็คกันต่อเลยดีกว่า มาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยผมจะเกลืออีกหรือเปล่า ผมจะเปิดแบบไม่คาดหวังแล้วกันเนาะ <laughs> ดูแล้วพอเวลาคาดหวังทีไรจะเกลือทุกทีเลยนะครับ ก็มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ เหลืออีก 2 ครั้งสุดท้ายนะ มับเขาให้ แหมรองเท้าสีแสบตาจริงๆ เขามากับเสื้อเบอร์ 9 ที่อยู่บนหลังเขา เขาคือกาเบรียลเจซุสนะครับผม เฮ้ย ตัวนี้ได้ว่ะเพื่อน ตัวนี้ถือว่าเป็นรอง top ของแพ็คนี้เลยนะ เราได้รอง top มาของทั้ง 2 แพ็คเลยนะ โอเคครับ เหลือแพ็คสุดท้ายแล้วเพื่อนๆให้กำลังใจผมหน่อยนะครับ ขอให้มันได้ top pack จงมา เพื่อนๆให้กำลังใจผมหน่อยนะครับ top pack รอบนี้ต้อง top pack แล้ว top pack แล้ว มับเข้าให้ อะไรเอ่ย เฮ้ย เบอร์ 17 เฮ้ย โอ้โห เดอะบอยนะครับผม โอ้โห top pack มันมาออกแพ็คสุดท้ายจริงๆว่ะเพื่อน เห็นไหมครับเพื่อนๆว่านี่คือพลังของคนดูนะครับ นี่ก็ได้ top pack มาตอนปิดคลิปพอดีเลยนะครับ ก็ปิดคลิปแบบสวยๆเลยนะวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเราได้ตัวอะไรกันมาบ้างนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด 6 ตัวนะครับ วันนี้ก็เริ่มจากแพ็คแมนซิตี้ก่อนก็จะได้รูเบน ดิอาสมานะครับ กาเบรียลเจซุส แล้วก็เดอะบรอยนะครับ ส่วนแพ็คของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ได้ไวนาดุมมา อาริซงเบเกอร์ แล้วก็มาเน่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยถือว่าผมไม่เกลือนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ดีใจมากเลยที่ปิดคลิปแบบสวยๆเลยนะ ได้เดอะบรอยมาเป็นรางวัลปลอบใจนะครับ และสำหรับความคุ้มค่าคุ้มราคาของแพ็ค Club Selection วันนี้นะครับ เริ่มจากลิเวอร์พูลก่อนนะ ผมให้ลิเวอร์พูลอยู่ที่ 7 คะแนนนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลนะครับ มีตัวที่ ระดับอยู่ที่ประมาณ 93 94 เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็ตัวที่พลังอยู่ประมาณ 95 94 95 97 เนี่ยมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวเท่านั้นเอง ผมถือว่ามีโอกาสได้เกลือมากกว่าได้ตัวแบบระดับ top top นะครับ ในส่วนของแมนซิตี้เนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่ 8.5 เต็ม 10 นะครับ ถือว่าแพ็คนี้เนี่ยเป็นแพ็คที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ เพราะว่ามีตัวระดับ 94 เนี่ยอยู่แค่ 3 ตัวเท่านั้นเอง ที่เหลือเนี่ยจะเป็น 95 96 97 นะครับ แต่ว่าพลังสูงสุดเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้เยอะมากอยู่ดีนะครับ ตัวนี้ก็เลยให้ความคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ที่ 8.5 เต็ม 10 นั่นเอง เพราะถือว่าเปิดตัวไหนมาเนี่ยก็ยังสามารถหยิบจับไปใช้งานได้นะครับ
Okay.
แล้วก็การให้คะแนนความคุ้มค่าเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วเพื่อนเปิดได้ตัวอะไรกันบ้าง ได้ตัว top pack หรือว่าตัวที่อยากได้มาบ้างหรือเปล่า ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปเปิดแพ็คเกลือแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ และถ้ายังรับชมคลิปไม่จุใจเนี่ยก็สามารถกดได้ที่ตัว i ด้านบนได้เลยนะครับ มีคอนเทนต์อื่นๆจากทาง Channel เนี่ยทั้งคลิปเปิดแพ็คเกลือแล้วก็คลิปสอนเทคนิคอีกมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ